พอเจก็แนะนำว่าเป็นระบอกวิธีนี้วิธีนี้เอ้ามันตรงกันนี่
ค่ะ
เอ้าฉันได้ก็ฉันได้เงินใช้ แต่ละงวดก็เพราะสูตรนี่แหละ
อ๋อครับ
เราก็เลยสนใจพอมาทำเอ้ามันเข้า
ตรงกันเลยใช่ไหมปู่
ค่ะ
มันก็เลยตรงกัน
อ๋อแล้วสูตรนี้ที่เจ๊แกใช้แกถูกเยอะไหมครับปู่
วันนี้ใช่ไหม
งวดที่ผ่านมานะครับ
วันวันที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยวันที่วันที่หนึ่งเนาะ
ครับ
แกซื้อตัวละเจ็ดพัน
ตัวละเจ็ดพัน
หกหนึ่งตัวเดียว
หกหนึ่งตัวเดียว
ล่างด้วยนะ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นเงินเท่าไรคูณเอาเอง
โอ
อืม ได้หลายเลยตัวนี้
้ หลักแสนเลยใช่ไหมครับปู่
ค่ะ
ก็สร้างบ้านในหลังหนึ่งเลยบอก
สร้างบ้านในหลังหนึ่งอ๋อ
คือเขามีทุนเนาะค่ะเนาะ
แกทุแกทุนมีสองหมื่นแกบอก
ค่ะ
ครับ
ทุนไม่เยอะแกว่างั้น
ครับ
เมื่อนี้
สวัสดีครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิวพารวยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับ วันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านปู่ฤาษีเดินดงนะครับผมเนาะจะมาสอบถามแนวทางต่องวดของปู่ แนวทางต่องวดประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับ มางวดนี้ปู่ต่องวดให้เลยนะครับ ผมได้ยินว่าที่จะเอามาต่องวดให้นี่ตรงกับสูตรคำนวณของเจ๊ใหญ่ที่ถูกงวดละหลายแสนด้วยนะครับท่านผู้ชม เนาะแนวทางจะเป็นแบบไหนนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินแล้วก็ทางช่องด้วยนะครับผมเนาะไปเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังแนวทางต่องวดของปู่ฤาษีพร้อมๆ กันเลยนะครับ ครับ สวัสดี
ค่ะ
อ่า
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีเอาเจอกันอีก
สวัสดีปู่ฤาษีนะค
ะ
แล้ววันนี้
รับผม ครับผมวันนี้
วันนี้วันดีวัน มหาโชคมหาชัย
ครับผม
ก็ปู่จะให้แนวทางเพื่อเป็นข้อมูลไว้ก่อนเพื่ออุ่นใจ
ครับ ครับ
แต่ใกล้วันก็ค่อยว่ากันใหม่
ครับปู่
โชคดี
ครับผม วันนี้ก็มาหาแนวทางมาเดินทางมาหาปู่ฤาษีเดินดงนะครับ จะมาถามแนวทางต่องวดของปู่เนาะวันนี้ก็จะต่องวดให้เลยใช่ไหมครับปู่
ได้เพราะว่าปู่ยังไม่ฝันนะ
ครับปู่ยังไม่ฝัน
ปู่จะให้ คำนวณไปก่อน
ครับปู่
หวยคำนวณก็แม่น
ครับ แต่ที่ผ่านมาที่ถูกนี่ก็คือถูกทั้งคำนวณ
ทั้งฝัน
ถูกทั้งฝันเลยนะครับผม แต่เดิมทีนี่ปู่ท่านก็ฝันแม่นอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม ประกอบกับเลขคำนวณนี่ก็มาเป๊ะอีกนะครับในงวดนี้
ค่ะ แต่ว่า อั่น เลขคำนวณของปู่นี่รู้สึกว่าบ่หลายตัว แล้วก็คือมันน้อยตัวเนาะ เนาะค่ะเนาะ
ใช่
ค่ะ
มีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาว่า ถ้างวดไหนปู่ให้น้อยงวดนั้นมา
อืม
มาเป๊ะเลย
มาตรง ๆค่ะ
นะครับปู่ให้บนมาสามสี่เม็ดเดียวออกสี่สามนะครับ
แม่น ค่ะ
ถือว่าถูก
ตัวถูก
ถือว่าถูกเลยนะครับผมเนาะถ้าใครซื้อเลขไม่กลับก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วเนาะ
ค่ะ อืม เพราะว่าเลขบ่หลาย
นะครับ อืมเพราะเลขไม่เยอะนะครับ
ค่ะ
ความฝันก็มีแค่สองหางนะครับ
แม่น
ก็ฝันคล้ายๆกันแหละงวดที่แล้วฝันฝันตอนแรกก็เห็นกล้วย
ครับ
ค่ะ
กล้วยหนึ่งเครือก็เก้าหนึ่งตีแค่นั้น
ครับ
ที่นี่ดันเป็นกล้วยหอมก็เลยตีหก
โอ
ค่ะ
หกกับเก้าตัวเดี้ยวกันก็ใส่ไปเลยเก้าหกหนึ่งแค่นั้น
ครับ เก้าหกหนึ่งก็ถูกตรงๆเหมือนเดิมนะปู่เนาะ
ค่ะ
ถ้าตัดซื้อก็จะหกหนึ่งเก้าหนึ่งเลขมันไม่เยอะนะหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
แม่น
ตัวเดียวกัน
ก็เก้าหนึ่งหกหนึ่งก็เป๊ะเลย
ก็เหมือนก็เหมือนงวดนู่นเก้าหกสองก็เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
นี่เลขหกกับเลขเก้าก็ปูดวงเข้ากันเลย
ครับปู่
สองงวดแล้ว
ครับ
ค่ะ
เหมือนกันเลย
อืมครับทีนี้
เก้า เก้ามาแทนกันได้
ครับปู่
ไม่แทนตัวอื่นแล้วแทนหกนี่แหละ
ครับ
หมุนขึ้นหมุนลงมาตัวเดียวหมุนขึ้นขึ้น
มันเคยเป็นเนาะปู่เนาะ
ก็เป็นมาตลอดสองงวดแล้ว
ครับปู่
ค่ะ
ทีนี้ก็เป็นบทเรียน ถ้าซื้อถ้ามีเก้ามีหกก็อย่าลืมกันเลยตัวกันตัวแก้เลยได้
ครับปู่ก็แอดมินก็สังเกตอยู่งวดที่ผ่านมาแนวทางของปู่นี่ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะถือว่าน้อยแล้วประกอบกับปู่ก็ฝันดีด้วยนะครับ
ค่ะ จ้ะ บนเม็ดเดียวเนาะสูตรคำนวณ
อืม แม่นนะครับ
อันนี้คือคือตัดออกมาแล้วแม่นบ่ค่ะปู่ หรือว่าคำนวณได้แค่ตัวเดียว หรือว่าปู่คัด
บ่มีการตัด ออกมาเห็นเป๊ะ
อ๋อ ตัวเดียว
กด
อ๋อ
เลย
กดขึ้นมาก็เห็นเลย
ค่ะ
ตัวเดียวเลย
อ๋อครับ คือสูตรของปู่ปู่ไม่ได้คำนวณในกระดาษใช่ไหมครับ
อืม
ปู่กดในเครื่องคิดเลข
ไม่ไม่เอาดินไม่เอาดินสอเขียนไม่เอาปากกาเขียนกระดาษใช้เครื่องคิดเลขกด
อ๋อ ครับอืมก็คือสูตร
อันนี้ก็บอกได้แค่นี้เนอะเพราะว่าก็จะกักไปหน่อย เพราะว่ามันเป็นตำราที่เพิ่งเรียนใหม่
อ๋อครับครับปู่
แต่ว่าเห็นเป็นหลักฐานมาก็คือเจ๊ใหญ่ที่หากำแพงเพชรนี่แหละ ที่แกแนะแนวมาก็เลย
ค่ะ
เมื่อก่อนย้อนหลังไป เราก็เคยใช้สูตรนี้แต่เราไม่ติดตาม พอเราเพิ่งมาติดตาม
อืม
พอเจ๊ก็แนะนำก็เป็นระบอกวิธีนี้วิธีนี้เอ้ามันตรงกันนี่วะ
ค่ะ
เอ้าฉันได้ก็ ฉันได้เงินใช้ แต่ละงวดก็เพราะสูตรนี้แหละ
อืม
อ๋อครับ
เราก็เลยสนใจพอมาทำเอ้ามันเข้า
ตรงกันเลยใช่ไหมปู่
ค่ะ
มันก็เลยตรงกัน
อ๋อแล้วสูตรนี้ที่เจ๊แกใช้แกถูกเยอะไหมครับปู่
วันนี้ใช่ไหม
งวดที่ผ่านมานะครับ
งวดวันที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยวันที่วันที่หนึ่งเนาะ
ครับ
แกซื้อตัวละเจ็ดพัน
ตัวละเจ็ดพัน
หกหนึ่งตัวเดียว
หกหนึ่ง
ล่าง
อืม
ตัวเดียว
ด้วยนะ
โอ
ค่ะ
เป็นเงิน้เท่าไรคูณเอาเอง
โอ
อืม ได้หลายเด้อพี่นิว
้ หลักแสนเลยใช่ไหมครับปู่
ค่ะ
ก็สร้างบ้านในหลังหนึ่งเลยบอก
สร้างบ้านในหลังหนึ่งโอ้
คือเขามีทุนเนาะค่ะเนาะ
แกทุแกทุนมีสองหมื่นแกบอก
อืม ค่ะ
ครับ
ทุนไม่เยอะแกว่างั้นนี่
ครับ
แล้ว
งวดนี้งวดนี้ผอมมากทุนไม่เยอะ
ค่ะ
ปกติจะตัวละสามหมื่น
เลาซื้อหลายโตบ่ค่ะ?
ก็แกไปกลับ ก็มีหลักเจ็ดหลักหกที่ซื้อ
อ๋อ ค่ะ
เห็นอยู่
ครับ แต่ที่แปลกก็คือ สูตรนี้มาตรงกับของปู่ที่ปู่คิดค้นขึ้นมาเลยนะครับท่านผู้ชม
อืม ค่ะ
มาตรงกันได้ไงนะครับ ก็คือวิธีคิดคล้ายๆกัน แล้วสูตรยังออกมาตรงกันอีก
ค่ะ
ของปู่ไปคิดย้อนหลังดูนี่แสดงว่าเจ๊แกถูกมาหลายงวดแล้วนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเราเฮ็ดคือเจ้บ่ได้เนาะ เรามีน้อยเราก็หยิบจับไว้แต่พอฟังเด้อค่ะท่านผู้ชม
บ่ได้หรอก เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่า
ค่ะ เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ
ไอ้เงิน เงินมันถุงถุงใหญ่กับถุงน้อย
ค่ะ
อืมก็คืออ่ะ
ก็ใจนำ
ค่ะ
ใจนำ
ครับ
มันอยู่กับใจนำ
เอ่อ
ค่ะก็
ต้นทุนชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะปู่เนาะ
แล้วก็เพิ่นชอบทางนี้เนาะ
ใช่นะครับ
มีมีแต่สายเขา
ก็ตั้งแต่ที่เปิ้น
อ๋อสมพรนี่นี่เกียร์ใหญ่มาแล้ว
โอ้เจ๊ใหญ่มาแล้ว
เมื่อกี้จะทำอะไรไม่รู้
บัง บังเอิญว่าสูตรตรงกันเนาะค่ะเนาะ
นี่คนนี้สมพรเข็มทองคนนี้เลย
อ๋
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกด
อ๋อ
อ
ให้ดูนะ
ค่ะ
หลักฐาน
อ๋อ ปู่สิกดเครื่องคิดเลขให้เบิ่งเลยแม่นบ่คะ
ใช่
โอ้แสดงว่าปู่กับเจ๊ใหญ่นี่ติดต่อกันมานานแล้ว ถูกมาก็ถูกด้วยกัน
เห็นไหมหกหนึ่งเห็นไหมตัวเท่าไหร่
อ๋อหกหนึ่ง
อ๋อ
อ่าซื้อแกบอกซื้อสี่เจ้า
ค่ะ
ซื้อสี่เจ้า โอ้โห
ค่ะ เพิ่นมีทุนเนาะ
เป็นแสนนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
หกหนึ่งเงินจัดๆเลย
เอา เป็นแสนครับ
ล่าง เขียนว่าล่างเลย
ค่ะ
เขียนว่าล่างเลยหกหนึ่งล่างตัวเดียวโดดๆเลยนะครับท่านผู้ชม อย่างต่ำต้องแสน แสนหนึ่งไม่อยู่หลายแสนแน่นอนนะครับท่านผู้ชม
คันเพิ่นมาเอา อั่น 3 4 นำปู่อีก คือสิได้หลายเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ปู่
เพราะว่าป้าถามแล้วว่าได้ซื้อบ่ล่ะอ๋อซื้อไว้ก่อนแล้วพอพอส่งเลขไปชุดนี้ไปให้
ค่ะ
มันตรงกันพอดีพอดีเจชอบอยู่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
นี่เขาเขาซื้อไว้ก่อนแล้ว
อืม ครับ
เพิ่นมีทุนเนาะ
แต่เลข แต่สูตรคำนวณของเจ๊กับของปู่
สูตรเดียว
ดันมาตรงกัน
สูตรเดียวกัน
สูตรเดียวกันเลย
สูตรเดียวกันแต่เครื่องคิดเลขเหมือนกัน
ครับปู่
ค่ะ
แล้วก็เอาตัวตั้งมาแล้วก็มากดเหมือนกัน
ครับ
ถามกันแล้ว
อืม ครับ
นี่แหละ ก็เลยไม่เป็นไร ก็ถือว่าอาจารย์เดียวกัน
ครับปู่
มีอะไรก็แบ่งปันกันเนี่ยเจ๊ก็ชัวร์ใจดีเพราะว่านั่นแกอยากดูดวงก็เลยดูดวงให้
ครับ
ค่ะ
ที่จริงฉันก็ไม่ชอบอะไรดอกห้าสิบห้าสิบแต่ว่าไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่อย่าไปเชื่ออะไรมาก
ค่ะ
พอดูให้ก็ชี้เลย ดูระหว่างคิ้วเจเป็นอซอเป็นเจใหญ่เลยนะถ้ามีโรงงานลูกน้องร้อยคนนี่เจคุมได้เลยพอมีอำนาจมีบารมี
ค่ะ
ดูคิ้วดูตาดูจมูกแล้วใช่เลย
ครับ
ก็เลยถามว่าตอนนี้ มีเยอะไหมไม่เยอะมีรถดำรถขนปูนนะมีอยู่สิบคัน
อ๋อ
ค่ะ
แล้วแล้วปิกอัพอีกสิบคัน ลูกน้องก็ไม่เยอะเดี๋ยวนี้เหลือน้อยเมื่อก่อนเป็นร้อยจริงๆลูก
อ๋
ค่ะ
นี่
อครับ
คือว่าปู่ทายถูกเดี๋ยว
แสดงว่าปู่เรียกเจ๊เนี่ยเป็นเจ๊จริงๆเลยเนาะ
ค่ะ
จังเจจังอาซ้อเลย
เจ๊ใหญ่
ครับ
ได้ครบนี่แกก็นั่งทำงานแกก็นั่งอยู่แต่ในห้องแอร์อยู่ในเคาน์เตอร์
ค่ะ
ครับ
อ่าใครซื้ออะไรมาจ่ายเงินแกก็มีแค่นั้นมีงานทำแค่นั้น
ค่ะ เรา
แสดงว่า
อืม เราก็เลยมีทุน
สูตร เออแสดงว่าสูตรที่เจ๊ใช้เนี่ย ถูกมาหลายงวดแล้วใช่ไหมครับปู่
ก็ไม่ได้ถามกัน
เออแต่รู้
บอกว่าถามแต่งวดที่แล้วอะได้ผ่านไปอะได้เท่าไหร่ได้บ้านหลังใหม่หลัง
อืม
อืมค่ะ
โหถูกจนได้สร้างบ้านเลยนะปู่
นี่
ของแท้เลย
คนแรก คนแรกของเมืองไทยใจใหญ่ ใจใหญ่กว่าช้างอีก
ค่ะ
คนอะไรใจใหญ่กว่าตับ ใหญ่เกิน
ครับ ใจใหญ่กว่าตับ
ถ้าปูก็ไม่กล้า ตัวละพันหนึ่งยังสั่นเลย
ครับ ตัวละพันก็สั่นเลยนะปู่เนาะ
สั่น
สั่น
ผู้ลางคนเขา เขาชอบนะ แล้วก็เขามีทุนนำเนาะค่ะอืม
อืม
ถึงพูดกันนี่ว่าคบกับปูอาจจะมีบ้านใหม่ อาจจะได้บ้านใหม่
อืม
คิดว่า
สาธุเนาะค่ะเนาะ
อาจจะ
ปู่ปู่บอกถ้าสูตรนี้เป๊ะนี่ให้แอดมินไปสร้างบ้านใหม่เลยนะครับท่านผู้ชม
สาธุ แฮ่งบ่มีนำเขาจักหลังเลยนี่
ครับ
คือปูเนี่ย ใจอยากเป็นผู้ให้ไง
ครับ
เป็นผู้ให้
ค่ะ
เหมือนกับเพลงไงเขาว่าพี่มีแต่ให้อะ
ครับ ครับ
จะเอาไปทำไมเราไม่มีหนี้ตอนตอนนี้ปู่ถือว่า ไม่ได้ตกสวรรค์ไม่ได้ตกนรกแล้วขึ้นสวรรค์แล้วไง
ครับปู่
แต่ก่อนเป็นหนี้ตกนรกเลย
ครับ
แล้วคนทุกวันเนี่ยบ้านเราอะเป็นโรควันละโรคยังไม่พอ
ครับ
ยังมีกระแสรายวันอีกโรคนี่ร้ายแรงมากเลย
อืมวันละหลายโลกนะครับปู่
ไม่ใช่ ไม่ใช่วันละหลายโรค
ครับ
โรคกระแสรายวันไงเขาเรียกโรคกระแสรายวันมันติดเชื้อไง
โรคกระแสรายวัน
อืม
อ๋อ
ติดกระแสเลย กระแสกระแสรายวันเลย
ค่ะ
กระแสรายวัน
โอ้ยพอบ่ายมาก็มองหาทางลอกแรกลอกแรกแล้วได้ยินเสียงรถมาเสียวแล้ว
อืม ครับ
สงสัยจะเป็นมอไซค์ใส่หมวกกันน็อกมา เสียวแล้วไง
อันตรายนะปู่เนาะ
อันตรายในโลกนี้อันตรายมาก เนี่ยอยากช่วยคนคนรากหญ้าอย่างชาวบ้านของเราเนี่ย
อืม ครับ
ได้เท่าไรแต่ละงวดก็ยังค่าขนมได้ค่าข้าวได้ค่า สมุดได้ค่าอาหารค่ารถ
ครับ
ส่งหลานไปโรงเรียน
อืม เหมือนปู่มาเป็นความหวังเนาะปู่เนาะ
ก็เป็นความหวังทุกคน
ครับผม
นี่เราอยากช่วยประเภทนี้
ครับ
เราไม่ใช่หาเสียงไม่ใช่ ไม่อยากได้อะไรหรอก
ครับ
แต่ว่า แล้วแต่ศรัทธา
ครับปู่
ค่ะ
จะให้ก็เอาไม่ให้ก็แล้วไปแล้วแต่สิทธิ์ของท่าน
เป็นบุญเนาะปู่เนาะ
เพราะว่าเราให้เขาไปแล้ว
ครับปู่
ถือว่าเราเซ็นรับให้แล้วเพราะลายเซ็นของปู่แหละ
ครับ
ส่งไป
อืม ครับ
นี่ตัวสำคัญว่า แต่จะเชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องหนึ่ง
ครับ แต่ขออย่างเดียวก็คือถูกก็ขอให้พูดว่าถูกเนาะปู่เนาะ
ก็
ก็คือว่าปู่เนี่ยจะได้มีกำลังในการทำต่อ
มีกำลัง
ไม่ไม่ไม่
นะครับ
ใจเนาะ
อันนี้ อันนี้สิทธิ์ของเขา
ครับ
ค่ะ
ใครทำคนนั้นก็ได้
อืม ครับปู่
คนทำทำดีก็ได้ดี คนทำชั่วก็ฆ่าตัวเอง
ครับ ครับปู่
มันจะไปมีอะไรสักอย่างสะดุดเขาแต่เขาจะจะจะรู้ว่าอ๋อนี่ที่เราโกหกมานี่
ครับ
มันไม่รอด
ครับปู่
มันต้องมีอะไรสักอย่าง
ครับ
คนเราซื้อไว้นั่นแหละเทวดาคุ้มครอง
ครับ
เทวดาในในตัวเรารักษาเราเอง
ครับ ครับปู่อืม ทีนี้เลขที่ปู่จะมาต่อวันนี้เป็นสูตรล่าง
ล่างเอาล่างไปก่อน
อ๋อ แล้วสูตรที่เจ๊แกถูกนี่หกหนึ่งนี่แกเป็นสูตรล่างของแกใช่ไหมครับ
ตัวนี้แหละ
โอ้ที่ถูก
เดียวกันเลย
อันเดียวกันเลย
โอ้ ค่ะ
อ๋อ ครับ แล้วปู่ก็ให้มาล่างด้วย ที่เจ๊แกถูกงวดก่อนก็คือถูกล่าง
นะแต่แกก็ซื้อบนเหมือนกัน
อืม ก็แกก็ซื้อบนเหมือนกัน
คูณไว้ กัน
อ๋
กัน
กันไว้ตัวกัน
กันไว้เนาะ
อครับ
เพราะว่ามันก็
กันไว้
ครับ
เป็นสูตร มันอาจจะมีพลาดเนาะ
ไม่มีมันไม่มีแน่นอน
ครับ
ไปเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์บอกห้าสิบห้าสิบ
ครับปู่
กันไว้ด้วย
มันแค่ตรงกัน มันอาจจะบังเอิญตรงกันก็ได้นะปู่เนาะ
อืม เวลามันเข้ามันก็เข้าไง
ค่ะ
ครับปู่
ก็เห็นมาตั้งแต่งวดสามแปดก็ตัวเดียว
โอ้ครับ
เราก็ไม่เคยทำคือทำทำไม่เป็นว่าเอาตัวไหนมาคูณเอาตัวไหนมาบวกก็มันไม่ใช่เลขบวกเลขคูณ
ครับ ครับ
เราไปทำก็ผิดหมด แกบอกไม่ต้องคูณ ไม่ต้องบวก ไม่ต้องหาร
อ๋อครับ
แกเอามาตั้งเราก็กดติ้งขึ้น
อ้อ
เอ้ยก็เลยเชื่อนะ
ครับ ครับ
แต่เครื่องคิดเลขมันจะไม่เหมือนกันแต่ละเครื่อง
ครับปู่
ค่ะ
เราก็ต้องไปดูตัวอย่างว่า ในร้านค้าในที่เราไปขอดูมันมันมันใช้ตัวนี้ไหม
ครับ
มันไม่ใช่เอาไปเซเว่นไปดูก็ไม่มี
อืม
อ๋อครับ
ไม่ใช่มีทุกเครื่องนะ
แต่ว่า เรากดในโทรศัพท์จั่งซี้ก็บ่ได้แม่นบ่
ได้โทรศัพท์มีเห็นลูกชายเห็นอยู่
อ๋อ
ครับ
แกยังบอกว่าเลขลาวก็ได้เลยว่ะ
ค่ะ
อ๋
ดู
อืม
เขาก้าวหน้าถึงขนาดนั้น
อครับ ครับ ครับปู่
ไม่ไม่ได้พักผ่อนแล้วแต่มีเลขลาว
สำบายเนาะ
ค่ะ
กด กดเอาเนาะ
สบายพอ
อืมครับ
จะเอาเงินไว้ไหนหมดล่ะเนาะ
อืม ครับ
เลขลาวก็จ่ายแพงเลย
ครับโอ้แต่
ธรรมดา
บ่ได้ปวดสมองดี
พูดสนุกสนุกกันเนอะอย่าไปเชื่อมาก
ครับ ครับปู่
วันนี้
ครับ แล้วทีนี้ สูตรที่ปู่ทำให้มาล่างเนี่ย มันตรงกับความฝันของคุณยายด้วยใช่ไหมครับ
มายายแกฝัน
ฝันว่ายังไงครับปู่
แกฝันว่าได้เก็บเห็ด
ฝันว่าได้เก็บเห็ด
เพราะในสูตรมันมีเจ็ดหนึ่งก็ยายว่านะตัวนั่นแหละแกว่า
อ๋อ
อืม ค่ะ
ครับ มันมาตรงกับสูตรล่างของปู่เลย
ตรงกันแต่ปู่ทำได้คือเจ็ดแปด
อ๋อเจ็ดแปด
เดียว
ครับ
อ๋อ ก็คือสูตรของปู่มี
ก็
78 แล้วก็ 71 เนาะค่ะ
ใช่แต่จะกล้าไหมหน่อยยัง
อืม
ไปหาลอตเตอรี่ รีบไปหาได้ หาเยอะแยะเลยตอน
ครับ
กล้าทุ่มไหมหรอแค่นั้นแหละ
โอ้ ครับ
ยกแผงเลยถ้ามี
ครับ เดี๋ยวแอดมินจะไปหาลอตเตอรี่แล้วทีนี้เจ็ดแปดกับเจ็ดหนึ่ง
ค่ะ ทำไมคุณยายถึงตีเป็น 71 คะ ที่ว่าไปเก็บเห็ดค่ะ
ก็ถามว่าตียังไง ตีเจ็ดหนึ่งแค่นี้นี่ใช่
อืมค่ะ
แกก็ฟันแม่นเคยฟันแม่นอยู่
อ๋อแสดงว่าคุณยายก็ฝันแม่นเหมือนกัน แต่คุณแต่
งวดที่แล้วไม่ฝันเลย
อ๋อครับ
นี่งวดนี้มาบอกแล้วเมื่อวาน
ค่ะ
เมื่อเช้านี่เนี่ย
ครับ ครับ
อ๋อ
อืม
นาน ๆ ฝันใช่ไหมคะ?
นานๆฝันเว้นไปเดือนสองเดือนฝันที
ครับ ครับ อืมโอ้แต่ว่าปู่กับยายนี่ฝันแม่นเหมือนกันเลยนะครับ
แม่น
มันสลับกัน
ท่านผู้ชม อ๋อสลับกัน
อ่า
ค่ะ
งวดที่แล้วปู่ฝันยายไม่ฝันเลย
ครับ
พอมางวดนี้จะฝันแล้ว
อืมครับครับ
ก็ปู่ได้เจ็ดแปดยายได้เจ็ดหนึ่งมันก็ใกล้กันไงมันอยู่ในล็อกพอดี
ครับปู่
ค่ะ
อยู่ในสูตรไอ้ไอ้ตลอดชีพเลยหลักเจ็ดมันจะมีสามตัวนั่นแหละ
อืม ครับปู่ ครับ อันนี้นี่ก็คือเป็นชุดเต็มของปู่เลยใช่ไหมครับเจ็ดแปดกับเจ็ดหนึ่งหรือว่าปู่แค่คัดออกมาให้
ไม่ มันมีหลัก ไม่ได้คัด
อ๋อคำนวณออกมาได้หลักเจ็ด
หลักเกียรติมีแค่นี้ ก็มีอีกตัวหนึ่งอยู่แต่ว่าพวกไม่ใช่เลยเอาแค่สองตัวนี้
อ๋อ อ๋อ
พอเรากดมามันตรงกับตัวนี้
ครับปู่
แต่ที่ไม่ตรงเราก็ไม่กล้าเพิ่มให้
อ๋อครับ
แต่อย่าว่าให้มันหลายตัว
ครับปู่
เอาชัวร์ๆไงแหละ
ครับก็เลยจับออกมา
เอากันเขาเรียกว่าอะไรแข็งๆนี่
ครับแคนแคนปู่แคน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 
แม่นค่ะ 71 แล้วก็ 78 นี่เนาะค่ะ
ครับ
ใช่
เผื่อคนที่
แต่เปอร์เซ็นต์ล่างมากกว่า เปอร์เซ็นต์จะมาล่าง
อ๋อ
ค่ะ
มากกว่า
แต่ว่าคันดีนี่ก็กันบนไว้จักหน่อยหนึ่ง
ครับ
กันไว้จักหน่อยกันได้
ก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
กัน กันไว้จากอ่า ถ้าซื้อ ถ้าซื้อล่างยี่สิบใบก็กันไว้สักห้าใบอ่า
ค่ะ
ครับผม
ก็ไม่เป็นไร
การลอตเตอรี่ครับ
เผื่อมันมาเนาะ
อืม ครับ
กันผ่าน
ค่ะขนาด
กันทุน
ครับปู่
ขนาดเจ๊ใหญ่เพิ่นยังกันไว้นำเนาะค่ะ
กันเหมือนกัน เพิ่นซื้อสองเออเพิ่นซื้อเจ็ดพันเพิ่นกันไว้ตัวละห้าร้อย
อืม อ๋อ
ค่ะ อืมเพราะว่าบ่มีหยังแน่นอนเนาะ
กันไว้ บ่
ค่ะ
ครับ
แต่มันก็ได้คือเก่า
อืม
มันมีตัวตัวชอบคือหกหนึ่งชอบจริงๆเนี่ย
ค่ะ
อ๋อครับ
ออกมาก็เป้งเลย
เป็นหกหนึ่งเลยเนาะปู่เนาะ
หกหนึ่งเลย โอ้โหเจ๊ได้บ้านหลังใหม่แล้วแกว่า
กรีดกรีดลั่นเลยป่ะปู่
เพราะว่าบ้านแกขายอุปกรณ์ก่อสร้าง
ครับ
ค่ะ
หน้าต่างก็ไม่ได้ซื้อ
ครับ
ปูนไม่ได้ซื้อ
ครับ
จ่ายแต่ค่าแรงเนาะมันมีอุปกรณ์ครบไง
อืมครับ
ค่ะ
ก็ก็เงินหกแสนปกติจะไม่เสร็จนะ
ครับ
แม่นค่ะ อันนี้น่าจะได้หลังใหญ่เนาะค่ะ สำหรับเพิ่น
โอ้สำหรับเพื่อนได้หลังใหญ่เลย
ค่ะ
ไปซื้อที่อีกสองไร่ยังไม่ได้
อืม
อืม
จ่ายเขาเลย
ครับ
ค่ะ
ก็ก็อย่างนี้ก็เดี๋ยวก็ได้จ่าย
ดวงเพิ่นดี
ครับปู่
งวดเดียวแหละ
ครับ
เพราะมีทุนเลย
ครับปู่อืม
คนใจใหญ่ใจใหญ่มากผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
ครับ
แล้ว แล้วสำหรับสูตรของผู้หญิงคนนี้ตรงกันกับปู่ตัวไหนครับปู่
สมเป็นสอบ ตรงกัน ก็เจ็ดแปด
อ๋อ
อ๋อเจ็ดแปดอ๋อของของเจ๊เพื่อนนี่มีเลขตัวเดียวใช่ไหมปู่
ไม่ถ้ากดถ้านี่จะว่าจะคุยกันโทรมาเมื่อกี้ว่าจะคุยกันพอดียังไม่ได้คุย
ครับ ครับ
ชอบคุยเรื่องนี้ มีอะไรก็ปรึกษากัน
อืม ครับครับปู่
เพราะว่าเครือข่ายเดียวกันชอบเหมือนกัน
อ๋อครับ อย่างของเจ๊แกเด่นมาตัวไหนของปู่เด่นตัวไหนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เออเดี๋ยวถามกัน
อืม ครับครับครับ
ก็มีอยู่อีกคนหนึ่งอยู่สุรินทร์อันนั้นอันนั้น เป็นสูตรคำนวณเหมือนกัน แต่ว่าต้องเขียนต้องบวก
ครับ ครับ
อันนั้นก็ได้สองตัวได้บนล่างเหมือนกัน
โอ้ครับปู่
แต่ว่ายังไม่ทำ
ครับ
ไอ้คนมาเอา
ครับ แต่ถ้า
มีมีมีวิธีที่จะให้มันอย่างนี้ทำไมฝันก็เอาคำนวณไป
อ๋อครับครับปู่
คือยังไงก็ไม่ผิดหวัง
เพราะก็แม่นเหมือนกันนะปู่เนาะ
ไม่ ไม่เสียเที่ยว ไม่ต้องรอ
ครับ ครับ
แล้วก็ไม่มีคิวคนอื่น
ครับปู่ครับผมมามา
มันไม่มีใครมาแซงหรอก
ครับมาปู่ไม่ต้องรอคิวเนาะปู่เนาะ
ใช่
ครับ
พร้อมเลย
ครับปู่ยิ่งนะครับผมโทรมาตอนไหนปู่ว่างตลอด ครับ
จังหวะมันดีพอดีเลยมาจากตลาดลงรถจอดปุ๊บ
ครับจังหวะ
ปิดกุญแจปั๊บวิ่งมาแล้วเอ้าพอดีเลย
ครับปู่
ค่ะ
อืม
แต่ถ้ารถกำลังวิ่งไม่รับ อันตราย
อืมครับปู่ครับ
เพราะว่าปู่เคยรับแล้ว เสียสองร้อย
โอ้ทำไมล่ะครับปู่
ก็มีคนโทรมาหยิบออกใกล้ๆโอ้มอไซค์ก็ไปแว่นแว่นแว่นตำรวจอยู่นู่นจอดจอดจอดทำไมหรอเมื่อกี้โทรศัพท์ใช่ไหมผมไม่ได้โทร ผมรับเฉยๆ
โดนเหมือนเดิม
โดนเหมือนเดิมสองร้อย
ผมไม่ได้โทรผมรับ ผมไม่ได้โทรผมรับ
ก็บอกกันตรงเนาะ
ค่ะ
ครับปู่
เราเปิดรับเฉยๆก็ผิดนี่ว่า
เออ
อืม
ครับ
เฉียดผิดก็ว่าเอาไปสองร้อยโอ้
ค่ะ หนูก็ว่าอยู่แสดงว่าปู่ขับรถเดะนี่บ่รับ
อืมครับ
หนูก็เลยอั่น วางไปก่อนเนาะ
เที่ยวแรก
ครับผม
ค่อยโทรมาหาใหม่
อ๋อสองเที่ยวบ่นี่
ค่ะ
โอ้แมนแมน
อือ เที่ยวแรกปู่บ่ได้รับก็เลยเว้ากันสงสัยปู่ไปตลาดบ่
ไปตลาดแมน
ค่ะ
อืมครับ
เที่ยวแรกเราว่ารับรถมันหลายบ่มีหมองจอดเลยจอดก็บ่ได้เขาทิ่มท่ายอีก
จ้ะ
อ๋อครับปู่
อ่าบ่มีบ่มีหมองจอดเลย แล้วก็รถมีขาดน้ำ
ครับ
ค่ะ
อันตราย
ครับ
แม่นอยู่ค่ะปู่ คันขับรถนี่บ่ บ่ควรคุยโทรศัพท์เนาะ
บ่ได้บ่คุ้ม
ครับปู่
เดี๋ยวค่อยโทรกลับครับ
จ้ะ
ครับ แล้ว
ใช่
วิ่งวิ่งตัวไหนครับปู่ที่ปู่ให้มาเจ็ดแปดกับเจ็ดหนึ่ง
วิ่งกันสองตัวนั่นแหละ
วิ่งเจ็ดกับแปด
วิ่งกันแค่ทั้งแปดอะไรแค่นี้
อืม
จะไปยากอะไร
แต่ว่าน่าจะเด่นเจ็ดมากกว่ากันใช่ไหมปู่เพราะว่าปู่ปู่คำนวณได้หลักเจ็ดอย่างเงี้ยหรือเปล่าครับ
มันก็มันไม่แน่อาจจะกลับก็ได้
อืม
ก็แค่นี้กลับไป
อืม
ถ้าไม่กลับก็ตับแตกอีกตัวเดียวนะ
ครับ อืม
ก็มันงวดที่แล้วไงสามสี่
ครับ
ปูไม่กลับเลย
ครับ
ก็ยังกลับอีก ก็ยังมาอีกนะ
ครับ
แต่ว่าอันนี้ก็เผื่อไว้นำเนาะ 87เนาะค่ะ
เพื่อเพื่อ เพื่อเพื่อ
เผื่อว่า อั่น <laughs> ออกตัวกลับนี่เสียดายกันคักเดะค่ะ
ขนาดคน
อืม
ขาใหญ่เพิ่นยังกันไว้เลย
จ้ะ
ครับ
หกหนึ่งหนึ่งหกมันกันเลย
ครับ ขนาดว่าเลขเพื่อนแม่นขนาดไหนเพื่อนก็ยัง
แม่น
ค่ะ
กลับเนาะปู่เนาะ
เห็นชัวร์ๆเลยยังกลับเลย
คัน
ครับ
กันพลาด
หลายตัวนี่กลับบ่ไหวดอก
คือคือการนี่หมายถึงการทุน
ค่ะ
อืมครับ
ได้ได้ทุนคืน
ครับปู่เดี๋ยวมันเป๊ะตัวอื่นมาเดี๋ยวจะเสียดายเนาะปู่เนาะ
ใช่
แต่ว่าคันน้อยน้อยจั่งซี้เป็นตากลับไว้อยู่เนาะค่ะ
ถ้าบ่กลับก็ตับแตกตัวเลขตัวเดียวเนาะแต่หลายตัวบ่เป็นหยังหาย
มันบ่หลาย จ้ะ
ครับ
ภัยอยู่
ค่ะ
ถ้ามันหลายกลับบ่ได้แต่กลับกันหลายโพด
ครับ ทีนี้ก็คือว่าหลังจากต่องวดมาปู่ก็ไม่ฝันอีกเลย
ยัง
อืม ครับ ฝัน ฝันแต่แต่คุณยายคุณยายฝัน
อยากฝัน
เก็บเห็ด
ครับ ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ด อืม แต่ว่าลัทธิแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน
ฝันดี ค่ะ
แต่
คุณยายตีเป็นเลขเจ็ดหนึ่ง
แต่ถามแค่นั้นแหละว่าทำไมต้องตีเป็นเจ็ดหนึ่งก็ฝันว่าได้เก็บก็คงเจ็ดนั่นแหละอาจจะได้ดอกเดียวหรือไงก็ไม่รู้หรือไปคนเดียวก็ไม่รู้
ค่ะ
อ๋อครับ
ไม่ได้ถาม
ครับ โอเคเนาะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมเนี่ย กดรอกดติดตามแนวทางของปู่ด้วย งวดนี้มาเอาสูตรล่างรอบหน้าอาจจะได้สูตรบนแล้วก็ความฝันใช่ไหมครับปู่
ค่ะ
ใช่
หรือว่าอาจจะไม่ฝันอาจจะมาได้แค่สูตรบนนะปู่เนาะ
สูตรบนเอาสูตรบนไป
ครับ
นะเจ้าหลัง
ครับ
เทื่อปู่ฝันดีเนาะฝากตามความฝันของปู่นำเพราะว่าปู่กับฝันแม่นคือกัน
ครับ
61เนาะ
ครับ
ค่ะ
อืมถ้าถ้าบนเนี่ยบนจะมีประมาณกี่ตัวครับ
บนจะมีมากกว่ากว่าล่าง
อ๋อบนจะมีมากกว่าล่าง
อ่า
อืม
ความมีตัวกันด้วย
อ๋อบนมีตัวกันใช่ไหมครับปู่อืมเต็มที่ก็จะมีประมาณสามถึงสี่หางประมาณนี้ใช่ไหมครับ
อ่า ก็ sample ไว้ก่อนว่าติดเก้าบน
โอ้บนติดเก้า
อ๋อ
ใช่
ค่ะติดเก่า
ก็ถึงว่าจะต้องมีสองตัวไง
โอ้ครับครับปู่บนติดเก้า
แต่ว่าเดี๋ยวให้ปู่คำนวณแบบ
ครับ
คักๆก่อนเนาะ
อ่าครับ
อืมเอาให้
ค่ะ
ครับ
ชัวร์ก่อน
ค่ะ
ครับปู่วันนี้ก็ต่องวดเอาเป็นน้ำจิ้มไปก่อนเนาะ
อืม
นะครับหรือว่าใครอยากจะไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าเลขตรงกับเจใหญ่
ค่ะ
เจใหญ่ถูกงวดละแสนนะครับท่านผู้ชม
อืม
แต่ว่าทางเรานี่ก็ไม่แนะนำให้ไปทุ่มนะครับ เป็นแนวทางเนาะ
ไม่ ก็ว่าเห็นช่างจะไปเดินตามช่างไม่ได้
ค่ะ
ครับ
รอยมันต่างกัน
ครับ
รอยใหญ่รอยเล็ก
ครับ
หยิบไว้แต่พอฟังเนาะค่ะเนาะท่าน
อืม
ครับ
ผู้ชม
เอานิดๆหน่อยๆเมื่อวันก่อนไปซื้อใบตรวจตรีมา
เอาตามที่ตัวเองไหวครับ
ถามเจว่าเจทั้งแผงนี่มีถูกไหมบ่เจ้ะโอ้โห
อ๋อ ทั้งแพงไม่ถูกเลยใช่ไหมปู่
ค่ะ
ขายกระดาษเนาะ
โอ้ขายกระดาษ
ค่ะ
ครับ
สงสารคนซื้อ
ครับ
แต่ลางเทื่อก็เหลือเต็มแผงคือกันเด้อค่ะคือ 00
เหลือเต็มแผง เหลือเต็มแผงบ่มีจักโตก็มีครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้โหใครจะกล้าเสี่ยงเจพูดอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
เออถ้ามีคนถูกรางวัลบ้าง ก็นั่งปากแหงนี่ไม่เห็นมีคนมาขึ้นเงินเลยแกว่าแกก็พูดตรงๆเลย
อืม ครับ อืม ทุกวันนี้ถือว่าแนวทางนี้เล่นยากเนาะปู่เนาะ ในการลงทุนนี่มีความเสี่ยงสูงนะครับท่านผู้ชม
ถ้าพูดถึงยากมันก็ไม่ยากมันอยู่กับคนฝันแม่นหรือไม่แม่น ถ้าพูดถึงคนเขามีโชคยังไงเขาก็สบาย
ค่ะ
อ๋อ ครับ
มันมันมันมีบวกกับลบ
ครับ
อย่าเราอย่าไปถือว่า เศรษฐกิจอย่างนั้นอย่างนี้ทำงานอย่าให้มันตรงกับเศรษฐกิจ ให้มันมีล็อกของเรา เหมือนกับว่าหาเงินเข้าร่อง
อืม ครับ ครับปู่
ไปไปถูกทาง
ครับ
มันก็ไหลมา
ครับ
คนที่เขามีการค้าขายดีเขาเขาไม่ไม่พูดถึง
อ๋อ ครับปู่
เราอย่าไปห่วงต้องไปคิดมากเรื่องนักการเมืองการเมืองอย่าไปคิด มันคนละเรื่องกัน
ครับ
แตกต่างกันมากเลย
ครับปู่
เรามีหน้าที่อะไรทำตามหน้าที่ให้สบายทำตามหน้าที่โดยความบริสุทธิ์ใจ
ครับ
เราทำไปเถอะ อย่าไปคิดประวงเรื่องนั้นจะมีฮะ คนทุกวันมัน มันเป็นโรคอะไรโรคขี้เกียจ
โรคขี้เกียจ
รอแต่คนอื่นมาช่วย
อ๋อครับปู่
ถ้าเขาไม่มาก็ว่าเขา
ครับ
ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยอย่างนั้นอย่างนี้ก็เราใจสิทธิ์ไปแล้ว ให้สิทธิ์เขาไปแล้วก็จะไปทำหน้าที่อยู่โน่นอยู่ในสภาโน่นต้องไปพูดถึงเขาทำไม เราก็มีหน้าที่หากินเราก็หากินไป
อืม
มีงานก็ทำไป
ครับปู่
ตนเป็นที่พึ่งของตนเนาะค่ะเนาะ
ใช่
ครับตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ต้องไปต้องไปบ่นหาเขาแล้วก็ไปด่าเขา
อืม ครับ
ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยอย่างนั้น <laughs> ปูมานั่งคิดปูอมยิ้มเลยนะนี่เขามองต่างมุมมากเลยพวกนี้
ครับ
เขาจ้องอย่างเดียวเลย
ครับ
แล้วใครเป็นทาสของใครแค่นั้น
ครับ
ทุกคนนะเป็นทาสเงิน
ครับปู่
อ่าเป็นทาสเงินหมดเลย
ครับ
เห็นหลายคนคอมเมนต์อยู่เดะว่า อั่น ถ้าไผมีโชคมีลาภก็เอาไป คือที่ว่าปู่เป็นเคล็ดลับของปู่น่ะค่ะ
อืม
เอาไปไหว้เทวดา
ค่ะ
ก็ก็ปูยังไม่ใช่สักบาทเลยได้มา
อ๋อปู่ได้มาก็เอาไปไว้บนหิ้ง
อืมค่ะ
ใส่ ใส่สมุดแนบไปแล้ว
ครับปู่
ค่ะ
เอาไว้ให้เทวดาก่อนใช่ไหมครับปู่
ก็ต้องไหว้เทวดาก่อนบูชาเทบูชาเทวดาก่อน
อ๋อ ครับ
กี่วันนะคะปู่
สามคืน
สามคืนนะครับ
อืม
เป็นความเชื่อของปู่นะครับผม
ค่ะ
ปู่ปฏิบัติอย่างนี้
ครับ ครับ
แล้วก็บอกตามที่เคยปฏิบัติมานั่นแหละว่า เงินก้อนนี้ลูกได้จากลาบลอยมาก็
ครับ
อยากให้เทวดาไปใช้หนี้ใช้สินเทวดาก็เป็นหนี้เหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ใช้เสร็จวันหน้าลูกจะขอใหม่
ครับ
แต่สามคืนเราก็เงินนั้นมาใช้ได้เสร็จแล้วก็
ครับ
ก็ถูกอีกงวดนะ
อืม ถูกอีกนะครับ
อ่ะ ก็ถูกอีก
ครับ
แต่คนที่มาดูดวงกับปู่อยู่กรุงเทพอะเป็นคุณนายอะถูกอีก
ถูกอีก
แต่โดนโกงอีก
อ๋อ ครับ
เห็นบ่ปู่แม่น
ก็ยังไม่จ่าย
อือ
บ้านเราเวลาขายงัวขายควายจั่งซี้ก็เอาไปบูชาไว้สามคืน
อืมค่ะ
จั่งเอามาใช้
แม่นประเทศเกิด
อืมเมื่อกี้ เราไม่ได้บูชาเลยเนาะ งวดนี้เลยไม่ถูก
งวด 12 น่ะ
เออ
แล้วเราก็ใช้โลดแหล้ว
ถูก ถูกหนึ่งสองไม่ได้บูชา
ลืมลืมเลย
ได้แต่ค่าน้ำมันเนาะ
ลืมครับ
ลืม
ลืมเลยงวดนี้เลยสวยปึ๊ด
ไม่จะใช้หมดเอาไว้อย่างนิดหน่อยก็ยังดี
ค่ะ
ครับ
ไอ้ที่ท่านเดือดร้อนก็เอาไว้อย่างหน่อยก็ดี เงินนี่เงินถูกไหมเอาไว้ ไม่พอให้เอาไว้นิดหน่อยก็ยังดีเอาเอาบูชาก่อน
ครับ
ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
คือบอกว่าส่วนนี้จะไปทำบุญส่วนนี้จะไปซื้อของส่วนนี้จะไปค่างวดนั้นงวดนี้ไอ้เรือนนี้บูชาได้แค่นี้ก่อน
ครับ
ก็ได้
อืม
ไม่ใช่ให้หมดออก
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า แต่ว่าได้ไปทำบุญอยู่เนาะเราเนาะ
อืมทำบุญอยู่
อืมนั่นแหละ
ค่ะ
นะครับผม
แต่ว่าลืม
ไปโอเคนะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมตามแนวทางของปู่โค้งสุดท้ายด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับผมขอบคุณคร
อ่า อ่าโชคดี
ค่ะขอบคุณค่
พอัมีโชค
บ
ะ
มีใจงวดต่อไปก็จะได้อีก
ครับ
ปู่ก็จะให้เรื่อยๆไปแล้ว เพราะว่าปู่มีแต่ให้ปู่เพียงพอแล้ว
ครับปู่
ปู่ไม่เป็นหนี้สักบาท
ครับ
ปู่อยากช่วยเหลือคนที่เป็นหนี้คนที่เดือดร้อน
ครับปู่
ทุกครัวเรือนคนเดือดร้อนเรื่องเงิน
ครับ
อ่ะแค่นี้ก่อน
ครับสาธุ
ค่ะสาธุค่ะ
นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอกันเอาไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางต่องวดของปู่ฤาษีเดินดงนะครับ78นะครับแล้วก็ 71นะครับท่านผู้ชมเสนอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะสูตรนี้เนี่ยตรงกับสูตรกับเจที่ถูกงวดละหลายแสนเลยนะครับท่านผู้ชม 7871นะครับยังไงก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ ผมพิจารณาแนวทางของปู่ด้วยนะครับผม นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับ ก็จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ